เราก็สวัสดีกันด้วยนะครับเข้าสู่รายการ Fiat rock sky แคทเกมเมอร์นะครับวันนี้เรามาอยู่กับแขกรับเชิญนะครับแขกรับเชิญซึ่งคือตากล้องของเราเองอย่าเข้าไปมึงอย่าเข้าไปโอเคครับก็ไปติดไอ้ควายเอ้ย
ใครมันจะเข้าไปวะ
ครับ มาครับเราไปดูตัวโปเกมอนด้านนู้นดีกว่าครับ
ฆ่าเบตัน แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไปดูโปเกมอน
โปเกบอลไปเอามันมา อุ๊ย
เอ๊ะมาดูครับนี่ซาโตชินะครับ
เดี๋ยวอยู่ก่อนอยู่ก่อน
โอเค เร็วดิ เคเราต้องขึ้นไปบนตัวซาโตชินะครับ
แล้วก็ขึ้นไปตรงโปเกบอลเลย
นี่ นี่ก็ลองดูรอบๆมาแล้วนะครับว่ามันดียังไงนะฮะก็เสียเลือดไปนิดนึงนะครับ
คือตอนนั้นเราตกมา
เขียวก็ ขึ้นแค่ขึ้นหนึ่งอ่ะมันก็ขึ้นได้
โอ๊ะ
เขียบไปแล้วแขกรับเชิญครับ
ตก
ไปไหนต่อเนี่ย
ตายแล้ว
โอเคเอาแขกรับเชิญยังไม่ตายใช่เหรอ
เออว่ะ
โอ้ยเฮ้ยแล้วไปไงเนี่ย
ก็กระโดดเข้าไปไง หนีทางนี้
ทางไหนวะ
โว โวโอโอโอ
อ๋อ
โวโอโวโอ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 
กูก็งง
โอโอโอ
โอเคขึ้น
โอ
ขึ้น
โอ
ขึ้น
โอโอโอ
ขึ้น ยากลำบากครับเกมนี้
โอโอ
ไปไหนต่อโอเค เฮ้ยยากแค่โอ้ยโอ้โหเดี๋ยวผมขออนุญาตสต็อปก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะมาถึงทางด้านบนแล้วนะครับโอเค ก็มาขึ้น
แต่เรายังไม่ไปเลย
โอเค โอ้ยยิดแค่ โอ้โห
เราเป็นอีตันอุ๊ยอาหาร ขอกินขอกิน
เฮ้ยเอาอาหารมาเผื่อกูด้วยนะเว้ย
ผมกอมุกอมุ ผลกูตกุยแม่ง skeleton เยอะว่ะ
อะไรวะเนี่ย เอ้า
แต่เรายังเกือบตายเลย
สงสัยต้องขุดออกไปมั้ง ไปแค่กระจกไม่ไง
หยุดเลยเข้าห้องน้ำ โอ้สบาย เอาคาถาอาคมออก
ขึ้นมาด้านบน
ตัวอะไรแม่งวาวะ skeleton นี่เอง
คือมันก็ไม่มีอะไรนะครับสำหรับแบบนี้ก็มี
เออว่ะ จอก
มีมีแค่พวกแบบ
เอ้ยอีโปเกกา
โอ้ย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 ยังไม่ตายนะครับซึ่งโหดมากนะครับเมื่อกี้ เกียร์ขอกินยา
โอ้ โอเคปะ
นี่ไม่ใช่ ขอเลื่อนก่อนนะครับขออนุญาตเลื่อนเอ้า ยากูยังไม่ได้กินเลยครับขอกินก่อนนะครับ เดี๋ยวตาสว่างนะฮะ ตอนนี้เราก็มาตะลุย ตรงนั้นก็ดี
แดงแม่ง
ตรงนั้นน่ะ เฮ้ยยังแค่แมงมุมโอ้ที่ตอนคือทับซ่านะมึงเนี่ย แหมที่ตอนเช้านี่ลูกแง่ลูกแง่บังเกิดนะครับโอเค อย่าตามกูมานะเว้ย เฮ้ย โอเค ขึ้นไปให้ได้ครับ อุ๊อุ๊
ไปแล้ว
อุ้ยโอเค
ตาสว่างแล้วลิซาโด ช่วยจุดด้วย
โอเคเดี๋ยวพอผมขึ้นไปถึงแล้วผมจะ โอเคนะครับทางนี้เราก็ขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยนะครับโอเค ไปเลย go อุ้ยอุ้ยอู้ล่วงนะครับ โอเคครับ
เวียด
งั้นเดี๋ยวเรามา
หยุดก่อนหยุดก่อนเจอชุดก่อนเหล็กแล้วเอามามามาชุดก่อนเหล็กอยู่นี่
ไหนไหนครับ เออเออใครใคร เฮ้ยแกแกช่วยกูด้วยสิเฮ้ยไม่
ดาบทองเอ็นชารู้จักไหมดาบทองเอชา
เฮ้ยเฮ้ยมีอาหารไหม
ไม่มี
เออ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
มีดาบทองเอชาน
ไว้เจอกัน กันครั้งหน้านะครับเราก็จะพามาตะลุยแมปอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดาบทองเอชาน ดาบทองเอชาน